ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วเพื่อนๆคะได้รถใหม่ปุ๊บก็รีบรีวิวให้ดูปั๊บเลยนะคะ คันนี้เป็น Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน iVTEC นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า เข้ามาปุ๊บก็รีบให้เพื่อนๆดูก่อนเลย วันนี้นะคะ HRV ผ่อนไม่เกินหมื่นแล้วนะ ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาท พิเศษเพียงนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแล้วนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะนะคะ HRV นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะคะ ด้วยสาย H กระจังหน้า H Chromium แบบนี้มาให้ ไฟหน้านะคะเป็นไฟ Full แอล อี ดี ตัดหมอกให้ด้านล่างด้วยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะได้ล้ออัลลอยสลับ two-tone แบบนี้มาให้นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆโยโกฮาม่าด้วยค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวนะคะ ที่เป็นไฟแบบปลายกระจกแบบนี้นะคะ กล้อง LaneWatch มีมาให้ค่ะ มือจับคู่หน้าเป็นโครเมียม และคู่หลังเป็นเอกลักษณ์ของ HRV แบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหลังของเขาเป็นไงคะทุกคนนะคะ ดีไซน์ปราดเปรียวนะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัว อี แอล ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วย เซ็นเซอร์หลังมีให้ กล้องหลังมีให้ค่ะ ประตูท้ายนะคะ แตะปุ่มยางใต้ H ดันขึ้นเล็กน้อยนะคะ นี่ภายในก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างๆเลย จุของได้เยอะนะคะ เบาะพับราบได้นะคะ ได้ในส่วนของเบาะที่เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ รถที่ร้านรับประกันไม่มีชนเป็นเครื่องจมน้ำนะคะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมหมดเลยนะคะ น็อตเดิมๆด้วยนะคะ ด้านในก็คือแอร์เย็นฉ่ำเพดานคือสะอาดสะอ้านแล้วด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ที่คัดคุณภาพมาให้อีกคันเพื่อนค่ะผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ โอเคมาดูกันสำหรับภายใน นี่นะคะได้ชุดเบาะหนัง แบบนี้มาให้นะคะ เป็นเบาะหนังที่สวยเงานะคะ กว้างข้างในคือกว้าง แอร์เย็นฉ่ำเพดานก็สะอาดสะอ้านนะคะ เพลงเพราะๆด้านในพร้อมแล้วมาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะสำหรับด้านในนะคะ ได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้าที่นั่งคนขับนะคะ มีแอร์แบ็กด้านข้างมาให้ เบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ โอเคนะคะพลอยเปิดเพลงอยู่นะ เพลงเพราะๆนะคะ ด้านในกระจกปรับพับไฟฟ้า Econ Mode อยู่ตรงนี้นะคะสำหรับที่พวงมาลัยนะคะเพื่อนได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function นะคะ Cruise Control อยู่นี่ Paddle Shift อยู่นี่นะคะ ขับสับเกียร์ได้เลย รับสายวางสายได้นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์วิ่งไปแสนแปดนะคะ วิ่งไปกำลังดีนะคะ ปกติเลยนะคะ ได้จอตรงกลางทัชสกรีนนะคะ ได้องศาที่หันมาทางทางเราแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเข้าเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ได้หมดเลยค่ะ ช่องแอร์นะคะ มีให้ทั่วถึงแบบนี้นะพลอยปรับลมเบาๆ ให้เพื่อนๆกันนะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลตรงนี้ให้นะคะ ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless อยู่นี่นะคะ นี่เบรกมือเบรกโฮก็มาให้พร้อมใช้งานดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ HRV กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ ม่านบังแดดมีกระจกในตัวมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ พร้อมไฟด้านบน เปิดใช้งานง่ายๆ เบสิกเลยค่ะ มาดูกล้องหลังกันค่ะ กล้องหลังเกียร์ R นะคะ Reverse Camera นะคะ ก็มาพร้อมเลนส์นำสายตาแบบนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศภายในก็สวยๆ ฉ่ำๆ มาให้วันนี้พิเศษเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะบนเพียง เก้าพัน กว่าบาท เดี๋ยวพลอยลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่าง ได้รถปี สิบเก้านะคะคุณภาพดีๆ อีกคันจัดไว้ให้แล้วนะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ ประวัติดีๆนะคะ book service นะคะใดๆ ติดรถมาให้นะคะ ให้เพื่อนแล้วด้วยนะ ภาษีพรบพลอยต่อให้ เพื่อนๆคะอยากได้คันนี้แบบซื้อสด หรือว่าแบบเทิร์นรถ หรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะคะ ระยะทางไม่ใช่ปัญหาพลอยดูแลให้ได้ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์ได้นะคะ ติดต่อช่องทางช่องทางด้านล่างคลิปมานะคะ เดี๋ยวช่วยดูแลให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ